ปกปิดได้แทบจะทุกรอยบนหน้าเอาอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันแบบหน้าสดกันนะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า cushion ตัวนี้นะคะ เป็น cushion ออกใหม่จากแบรนด์ SKINTIFIC นะคะ เราก็จะทำการทดสอบเจ้าตัว cushion ตัวใหม่จาก SKINTIFIC ตัวนี้ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันไปพร้อมกันพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เจ้าตัวเนี้ย SKINTIFIC ตลับทองเขาอื้ออึงอยู่ในสังคมโซเชียลกันอยู่มานานมากแล้ว ตัวนี้เขาออกมาใหม่ค่ะ เป็น SKINTIFIC ตลับสีน้ำเงินนะคะ SKINTIFIC Perfect Stay Velvet Matte Cushion ของเดิมที่เขาติดตลาดอยู่นะคะ ก็จะเป็นตลับสีทองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวตลับสีน้ำเงินเนี้ยเขาเคลมไว้ว่าจะเหมาะกับผิวมันผิวผสมมากกว่านะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น Matte Cushion นะ ก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะกับผิว แล้วก็การติดทนคุมมันได้มากกว่านะคะ ตลับเขาแบบสวยงามมาก ต่อเป็นคนชอบสีนี้อยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีมาทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะ ต่อซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์ สาม ศูนย์ Natural Petal นะคะ ตอนแรกอะที่ต่อใช้ ศูนย์ สาม เอ Almond นะคะสำหรับตัว SKINTIFIC ตัวนี้แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยต่อรู้สึกว่าต่อใช้ผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Whitening เพิ่มขึ้นอะมันหน้ามันก็เลยมีความขาวขึ้น ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีโทนที่มันคล้ำกว่าสีผิวของต่อไปหน่อยนะคะ ต่อก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ศูนย์ สาม เอ็น นะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะมีรีวิวเปรียบเทียบกันทดสอบทั้งสองตัวออกมาด้านในของเขาเป่งมาเชียวนี่คิดว่าสีน่าจะไปกันได้กับผิวของต่อเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น cushion ที่จะให้การปกปิดได้ในระดับสูงเหมือนเจ้าตัวตลับนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมี Smart Oil Control ที่จะช่วยดูดซับความมันบนผิวนะ แล้วก็จะช่วยให้เนื้อของ cushion เนี่ยมันมีความติดทน ต้องบอกว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ยคือทำได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะเขาก็ยังมี ทรี ดี Film Forming Agent นะคะ จะเป็นตาข่ายที่เป็นโครงสร้างหกเหลี่ยมนะ ช่วยรับกับรูปหน้านะ ให้สีของ cushion เนี่ยล็อกไว้อยู่กับผิวของเราไม่มีการ drop ในระหว่างวัน ต่อทาหนึ่งฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยมันมีความเรียบเนียนมาก การปกปิดเขาเนี่ยให้อยู่ในระดับของแทบจะ medium to full coverage เลยนะคะ อันนี้คือทาแค่รอบเดียวแต่ว่าคือปกปิดได้แทบจะทุกรอยบนหน้าเอาอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ถือว่า happy มากๆเลยนะคะ ส่วนสีเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันมีความสว่างกว่าสีผิวอยู่นิดนึงนะคะ ประมาณแบบเฉดหนึ่งนะ การปกปิดเนี่ยคือชนะเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ระดับนี้นะคะ ต่อไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีการแบบหนาหนักเหมือนตัวรองพื้นอะไรต่างๆ ที่ให้การปกปิดที่แบบประสิทธิภาพเท่าๆกันอะตรงนี้คือถือว่าค่อนข้างที่จะบางเบากับผิวมากๆเลยนะคะ ซูมเข้ามาดูกันอีกหน่อยค่ะ ตัว cushion เนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยในการเบลอรูขุมขนได้พอสมควรนะคะป่ะดูฝั่งนี้ แล้วพอมาดูฝั่งนี้ หน้าเนี่ยมันมีความเรียบเนียนขึ้นมาเลยทำให้ผิวมันสวยผิวมันเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ finish ของเจ้าตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็น matte cushion นะคะ แต่ว่าต่อเป็นความรู้สึกว่าผิวมันดูสุขภาพดีดู healthy แล้วก็ไม่ได้ matte สนิทจนแบนแต้ไปนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการทา cushion ที่รวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่แบบดีมากแล้วก็ช่วยในการประหยัดเวลาได้มากๆเลย ตรงนี้คือถือว่า happy เลยนะเรียกได้ว่าเจ้า cushion ตัวนี้นะคะ เป็น cushion ที่เราไม่ต้องง้อคอนซีลเลอร์หรือว่าอะไรที่ช่วยในการปกปิดเพิ่มขึ้นเลยตรงนี้คือในเรื่องของการปกปิดเนี่ยพูดหลายรอบย้ำหลายรอบแล้วใน คลิปนี้นะคะว่าน้องเขาเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะคะ ในเรื่องของการปกปิด เดี๋ยวพอหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีการ drop หมองอะไรไปเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่า first impression เนี่ยต่อค่อนข้างที่จะประทับใจในส่วนของตัว cushion มากๆเลยนะคะ ให้การปกปิดที่แบบดีมากๆเลย แล้วพอเรานั่งแต่งหน้าไปสักพักนึงนะคะรู้สึกได้นะคะว่าสีเนี่ยมันมีความแบบ drop ลงมานิดนึงนะคะ เพื่อเข้ากับสีผิวของเรามากยิ่งขึ้นตอนนี้ต่อรู้สึกว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะกลมกลืนมากๆเลย ถือว่าเป็นสีอีกหนึ่งตัวที่เลือกมาแล้วไม่ผิดหวังตอนนี้นะคะ เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะเดี๋ยวต่อจะออกไปทำงานนะแล้วก็จะมาทดสอบในเรื่องของการยึดเกาะติดทนแล้วก็การกันน้ำกันเหงื่อด้วยว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
พอต่อถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาแสงตามธรรมชาติมาให้ดูหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียบเนียนมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากแล้วสีก็คือพอดีกับผิวเป๊ะเลยอ่ะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะพอผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีแค่ไหน
ทุกคนค่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ต่อเอาหน้าให้ดูนะ หน้าก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่มากๆเลยนะคะ ไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลย สีมันยังไม่ได้ drop ไม่หมองเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นรุ่นนี้ที่ถือว่าโอเคมากๆเลย ก็ยังไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลย ต่อยังไม่เห็นว่าน้องเขาจะมีความมันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะต่อกลับถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบหกนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะเป็นเวลาประมาณสิบสามชั่วโมงแล้วนะ ค่อนข้างที่จะประทับใจหน้ามากๆเลยอะความมันออกมาน้อยมากๆเลยยัง fresh ดูสดใสอยู่เลย สีก็โอเคมากๆเลยนะคะ ผิวเรียบเนียนเบลอรูขุมขนได้ดี การยึดเกาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยตรงนี้ถือว่าเป็น cushion ที่ทำในเรื่องของการยึดเกาะติดทนกับผิวได้ดีมากๆ ขอย้ำว่านี่ไม่มีการซับหน้าใดๆในระหว่าง เดี๋ยวเรามาซับมันกันนะคะ ขนาดแปะลงไปจังๆแบบนี้นะ ความมันที่ออกมาเนี่ยน้อยมากๆ การเบลอรูขุมขนเนี่ยเขายังทำได้ดีอยู่มากๆเลยตรงนี้คือถือว่า happy มากๆนะคะสำหรับผิววันนี้นะ เป็นการซับมันที่รวดเร็วมากๆเลย เหมือนผิวแบบ makeup ใหม่เมื่อเช้าอะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ การยึดเกาะติดทนแล้วก็การควบคุมความมันเนี่ยต่อให้ไปเลยนะคะ สีโอเคมาก สังเกตดูดีๆนะ แทบจะไม่มีตัวสีของ cushion ติดออกมาเลย วันนี้นะขอสรุปกันตอนนี้เลยว่าเป็น cushion อีกหนึ่งตัวที่ตอบประทับใจมากๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็ช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้หรือว่ากำลังเมาส์กับเพื่อนๆอยู่เนี่ยว่าเฮ้ย cushion ออกใหม่นะแกอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์วิดีโอนี้นะคะ ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะต้องบอกเลยว่า cushion ตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนผิวมันจริงๆนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย